ครับทุกคนนี่มารับรถนะฮะวันนี้เนี่ย นะฮะ จะเป็นจริงๆในคลิปเนี่ยมันจะเป็นสีแดงเข้มๆใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วมันคือสีแดงอมส้มนะฮะก็คือ สี Spicy Scarlet นะฮะ นี่ สวยมาก ถามว่าทำไมซื้อสีแดง เพราะว่าจริงๆรถเดี๋ยวนี้เขานิยมกันสีขาว สีเทาใช่ไหม เราน่ะรู้สึกเบื่อมากเลยมันเป็นรถสีที่แบบเห็นกันดาดดื่นเต็มถนนน่ะ เราอยากได้สีที่มันแบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาน่ะ เป็นสีที่ชาวบ้านใช้น้อยเนาะ เอาอันนี้ลืมปิดเนี่ย ฝาทำมันก็ลืมปิด เราอยากได้รถสีที่แบบว่ามีคนใช้น้อยๆ แล้วส่วนตัวฮะเป็นคน ชอบสีแดง นะฮะ เป็นคนชอบสีแดงเพราะว่า สีมันเป็นสีที่ มีพลังเนาะเห็นแล้วสดชื่นเวลาเหนื่อยเหนื่อยล้าล้าทำงานมองรถแล้วแบบมันสดชื่นมันกระปี้กระเป๋า นะฮะมันให้พลังแก่เรา เวลาทำงานแล้วจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำงานเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวก็พาไปดูข้างในนะฮะ โอ้โห เปิดได้ไหมอ๋อมันเปิดกุญแจอยู่ใกล้ๆอยู่แล้วนี่นะกุญแจอยู่ที่เซลล์เขานี่ก็จะเป็นด้านใน นะฮะ โอ้ อย่างเลิศเลยแหละนี่อย่างเลิศเลยแหละ นะ อย่างเลิศเลยแหละ ชอบมากเลย นี่ เหมาะกับ ครอบครัวเล็กๆแบบเราเนาะเราขับคนเดียว แล้วก็บางทีอาจจะต้องทุกแม่ และอนาคตอาจจะได้ทุกแฟนก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮิฮิ สวยมาก ภูมิใจมากเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถที่ได้มาเนี่ย เป็น สมบัติที่สร้างมากับมือตัวเองนะฮะ ไม่ได้ขอยืมใครแล้วก็เบี้ยวหนี้ นะฮะไม่ได้ขอใครแดกนะฮะ ไม่ได้เอาเรื่องสตอรี่ในครอบดราม่าความบัดซบในครอบครัวตัวเองนะฮะ มาขายขอเงินในโซเชียลมีเดียนะฮะทุกสิ่งทุกอย่าง ทำงานเองหาเลี้ยงด้วยตัวเอง เลี้ยงดูตัวเองหมดทุกสิ่งทุกอย่าง โอเคละอาจจะไม่ได้รวยนะฮะ ไม่ใช่คนมีกระตังมีฐานะอะไร แต่ในเมื่อของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราหามาด้วยตัวเองนะฮะมันจะมีอีโก้และความภูมิใจอย่างมาก นะฮะ โอเคปิดยังไงเนี่ยโอ้โหเลิศชอบมาก จะขับกลับชลบุรีรอดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เพราะจริงๆไม่เคยขับรถในกรุงเทพมาก่อนเลย นะฮะ โอ้ว้ายอุ้ยเลอะเลอะเลอะ โอ้ย ได้ รู้สึกว่ามันเป็น รถ SUV เนี่ยมันจะค่อนข้างจะแข็งแรงนะ คือน้ำหนักของประตูอะไรเนี่ยมันก็จะ หนักกว่ารถเก๋งเยอะมากเลย เหมือนฝากระโปรงหลังเนี่ย จริงๆอ่ะปิดรถเก๋งเนี่ยปิดเบาๆมันก็เอาอยู่แล้วล่ะแต่พอมันเป็นรถ SUV แล้วมันจะหนักมากนะฮะ ตอนนี้เขายังขาดชุดไอ้แผ่นรองด้านหลังแล้วก็ ตัว กันสาดตรงนี้นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีของพอตรวจเช็คระยะแล้วค่อยมาติดอีกทีนึง นะฮะก็ตามนั้นเลย เป็นไง สวยไหมจ๊ะ โอเคฮะเดี๋ยวกวนเซลล์เข้านานผมไปทำเรื่องรับรถก่อน ปิดประตูก่อน เลิศมากเลิศสุดๆชอบมากเลยเนี่ย ปิดสนิทไหมวะหนักมากเลย โอเคครับทุกคน
ยาย ไม่ค่ะ
ก็ ขับมาถึงที่คอนโดแล้วนะฮะ โอ้โหแบบ ไม่เคยขับรถในกรุงเทพมาก่อนนะฮะ แถมแถวโชว์รูมมาอยู่แถวถนนจันทร์อีกเป็นเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย นะฮะ ก็โอ้โหตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นจนเยี่ยวเหนียวปกติขับอยู่แถวบ้านนอกใช่ไหมแถวชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยรถมันก็จะไม่เยอะขนาดนี้ อันนี้ก็แบบโอ้โห แอบเครียดเลย ก็มาถึงแล้ว ฮะ ก็จอดตรงนี้แหละ นี่ สวยไหมสวยไหมเห็นไหม รถข้างๆเขามีแต่สีขาวสีเทาเห็นไหม ของเรานี่ เตะตาโดดเด่นมาก เนี่ยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะฮะ เหน็ดเหนื่อยเก็บตังมาหูตาแทบกระเด็นนะฮะ ก็ต้องผ่อนต่อแต่ก็ไม่มีปัญหา สบายอยู่แล้วคนเรา นะ ก็มีวินัยทางการเงินเนาะก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว ก็ หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะฮะ ไม่ใช่ไปเที่ยว เอาเรื่องครอบครัวดราม่าในครอบครัวเรื่องบัดซบในครอบครัว นะฮะมาออกสื่อโซเชียลมีเดียหากินกับ FC นะฮะ ไม่เคยต้องไป นะฮะ ยืมเงินชาวบ้านชาวช่องแล้วก็เบี้ยวหนี้นะ แล้วก็ไม่เคยอวดร่ำอวดรวยด้วย แม้กระทั่งตอนนี้นะฮะก็ยังเป็นแค่คนจน นะฮะ ทำงานหาเช้ากินค่ำ นะฮะจัดการชีวิตของตัวเองทุกอย่างอย่างมีวินัยไม่เคยต้องพึ่งพาใครนี่คือจุดที่ภูมิใจที่สุด ไม่มีใครมาล้ำเลิกได้ว่าคนนั้นมีบุญคุณกับเราคนนี้มีบุญคุณกับเรา นะฮะภูมิใจมาก ทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สมบัติอะไรก็ตามแต่ชี้นิ้วไปได้เลยถ้าเป็นของไอ้โตเนี่ย ตัวเองซื้อเองหามาเอง นะครับผม จอดและเดี๋ยวก็ต้องไปเรียนรู้ระบบ ตอนขับมานี่งงเป็นไก่ตาแตก ไม่เคยขับรถที่มันมีเซ็นเซอร์เยอะขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวไอ้นู่นก็ alarm เดี๋ยวไอ้นี่ก็เตือนนะงงไปหมดเลยโอ้คุณแม่นี่นั่งข้างๆนี้ไม่ต้องห่วงเลยไอ้นั่นพอเซ็นเซอร์ดังทีนึงก็ตกใจทีนึง นะ รถที่บริษัทยังไม่ได้มีเซ็นเซอร์ alarm เยอะขนาดนี้ โอเคไปแล้วนะครับผม